เปิดหกคุณย่ายายของคนดังมีหลานเป็นซุปตาร์ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องไปหาเวลาอยู่ด้วยกันก็ยังเป็นเจ้าตัวเล็กในสายตาเสมอค่ะคนที่หกลิซ่าลลิษาถึงจะเป็นศิลปินระดับโลกเป็นบอสค่ายเพลงน้องใหม่แต่ลิซ่าก็ยังเป็นหลานที่น่ารักของคุณยายเสมอล่าสุดเต้าฤทธิ์ก็จัดงานวันเกิดฉลองอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีมีคุณยายมาร่วมแจมในงานปาร์ตี้ด้วยกันโมเมนต์ลิซ่าถ่ายภาพคู่คุณยายอบอุ่นมากเอ็นดูความย่อสุดพลังให้ตัวเท่ากับคุณยายเป็นภาพที่ดูแล้วยิ้มแบบมีความสุขทั้งสองคนเลยหลานยายประสบความสำเร็จสูงสุดแต่ไม่เคยลืมบ้านเกิดของตัวเองว่างปุ๊บก็จะบินกลับมาเมืองไทยตลอด
และทุกครั้งที่มาเมืองไทยก็จะมาหาตากับมาหายาย มานอนพักค้างคืนสี่ห้าคืนสี่ห้าคืนแล้วถึงจะกลับ
ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอบอุ่นมากจริงๆแถมเต้าฤทธิ์ก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเธอมีคุณแม่เป็นไอดอลอยากจะเก่งและแกร่งเหมือนคุณแม่น่ารักเท่าโลกไปเลยค่ะ คนที่ห้าบิวกิ้นพุฒิพงศ์อาตีน้อยของอาม่าตลอดไปถึงในโหมดทำงานบิวกิ้นจะจริงจังและเติบโตแค่ไหนแต่ตอนอยู่กับอาม่าบิวกิ้นก็คือละอ่อนน้อยเสมอเป็นเต้าแสบที่ชอบอ้อนชอบป่วนอาม่าเป็นประจำ
แฟนคลับเหรอ
นี่ก็เป็นคนใครก็เข้ามาดูได้ เป็นแบบสาธารณะโอ้ไม่ทันแล้วมากขนาดนี้
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เป็นหลานอาม่าตัวจริงขนาดวันเกิดอาม่าบิวกิ้นติดงานอยู่ต่างประเทศก็ยังรีบกลับมาร่วมฉลองให้ทันเป่าเค้กด้านอาม่าก็อารมณ์ดีสดใสตอนเจอพีพีแต่ละทีคือเมาส์ช่ำ feel แบบหลานรักใครอาม่าก็รักด้วยใช่ไหมล่ะคะ คนที่สี่ลิลลี่ภัณฑิลาหลานสาวสุดน่ารักชวนคุณยายมาถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก ด้วยกันเป็นประจำจนคุณยายขึ้นแท่นเน็ตไอดอลไปเป็นที่เรียบร้อยเวลาคุณยายบินกลับต่างประเทศทีไรชาวเน็ตก็มักจะถามหาทุกครั้งล่าสุดยายกลับมาเที่ยวเมืองไทยลิลลี่ก็ไม่พลาดที่จะอัดคลิปมาให้ได้ชมกันอยู่กับคุณยายแล้วละมุนมากเดี๋ยวก็หอมแก้มเดี๋ยวก็ชมว่าคุณยายสวยที่สุด
เฮ้ยสวยนะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ขนาดเราฟังแล้วยังใจฟูยายจะชื่นใจแค่ไหนมีหลานสาวปากหวานเอาใจเก่งแบบนี้ คนที่สามไบร์ทวชิรวิชญ์นี่หลานหรือไมโครเวฟทำไมอบอุ่นละมุนละม่อมขนาดนี้ไบร์ทเป็นคนที่รักครอบครัวมากจริงๆนอกจากจะดูแลเป็นอย่างดีแล้วไบร์ทก็ยังจัดทริปพาคุณย่าคุณยายคุณแม่และญาติญาติไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยกันแบบยกบ้าน
ใช่ใช่ ไปเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เหมือนกรุ๊ปใหญ่เลยเป็นทริปทริปใหญ่เลยครับ
แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ happy มากถูกใจคนสูงวัยเป็นอย่างยิ่งแถมไบร์ทก็ยังพาคุณย่าคุณยายออกงานอีเวนต์ร่วมยินดีกับความสำเร็จของหลานโมเมนต์ตอนคุณย่าเจอเบลล่าคู่จิ้นท่านก็เอ็นดูเบลล่ามากๆขนาดที่เบลล่าก็อ่อนหวานเป็นที่สุดค่ะ คนที่สองปูไปรยาโด่งดังไกลระดับฮอลลีวูดมีสามีขึ้นแท่นเศรษฐีหมื่นล้านแต่ปูก็ยังไม่ลืมวิถีบ้านนาที่เคยอยู่มาตั้งแต่เล็กกลับบ้านอ่างทองมาเยี่ยมคุณยายเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดูมีความสุขตามไปด้วยเลยจริงๆบ้านของคุณยายก็น่าอยู่มากเต็มไปด้วยเรื่องราวในความทรงจำที่ปูเคยวิ่งเล่นในสมัยก่อนและทุกครั้งที่มาเมืองไทยปูก็จะต้องตรงดิ่งกลับบ้านไปซบอ้อมกอดของคุณยายชาร์จพลังใจให้หายเหนื่อยก่อนจะไปทำงานต่อเป็นความอบอุ่นที่เรียบง่ายและดีต่อใจค่ะ คนที่หนึ่งจ๊ะจ๋าแดนดาว หลานย่าบรรเจิดศรียามาภัย นักแสดงอาวุโสต้องบอกเลยว่าหลานสาวเดินตามรอยคุณย่าเข้าสู่วงการบันเทิงมาติดๆ ฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาเรียกได้ว่ามีของดีเลยทีเดียว ซึ่งจ๊ะจ๋ากับย่าก็สนิทกันมากเป็นคู่ย่าหลานที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลย วันว่างๆจ๊ะจ๋าก็มักจะชวนคุณย่าออกมาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน ทั้งชวนกันเต้นเล่นเกมทายคำและยังมีเซอร์ไพรส์คุณย่าอย่างน่ารัก เห็นสดใสร่าเริง จริงๆ แล้วคุณย่ามีอายุ เก้าสิบแปด ปี แต่มีลูกหลานคอยเอาใจใส่ก็แฮปปี้ในทุกวันค่ะ